สวัสดีแฟนบอลทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียวฟันบอลทีเด็ดบอลจากแมวนำโชคนั่นเองละค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเป็นการเจอกันระหว่างทีมโปรตุเกสพบกับสเปน ซึ่งนัดนี้นะคะ แข่งที่ถิ่นของโปรตุเกสค่ะ เราไปดูกันที่ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของโปรตุเกสกันก่อนเลยนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของโปรตุเกสนะคะ สามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดดีกว่านะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดในบ้านนะคะ โปรตุเกสนะคะ สามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 4 นัดเลยทีเดียวค่ะ และแพ้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะคะ ส่วนทางฝั่งของสเปนนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการ สเปนนะคะชนะมาได้แค่ 2 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 1 นัดค่ะ และสถิติ 5 นัดล่าสุดของการไปเยือน สเปนนะคะสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 4 นัด และเสมออยู่ที่ 1 นัดค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาทางฝั่งทีมโปรตุเกสค่ะ เปิดราคาต่อที่ปปและครึ่งลูก จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียลองดูการเล่นและขอมั่นใจไปที่โปรตุเกสค่ะกำลังใจมาเต็มแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลือกต่อโปรตุเกสที่ปป มีเห็นแน่นอนอย่างน้อย 1 ประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่ 2 ประตูต่อ 1 ค่ะ ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอล ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันมาด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ และมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ตอน 5 โมงเย็น ส่วนนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย